เปิดบิลค่ารักษาพยาบาลอาการ Stroke นะคะ หรือว่าหลอดเลือดในสมองโป่งพอง แล้วก็มีเลือดออกในสมองเล็กน้อยนะคะ บิลเนี่ยมาก็คือ 850,000 บาทค่ะ ในแค่การทำหัตถการครั้งเดียวนะคะ วันเดียวเท่านั้นค่ะ ยังไม่รวมค่านอนในโรงพยาบาล ICU อีกประมาณ 7-10 วันนะคะ วิธีการรักษาอาการแบบนี้นะคะ ปัจจุบันมีวิธีที่ทันสมัยก็คือเรียกว่า Coiling ค่ะ Coiling ทำยังไง วิธีการก็คือนำขดลวดเส้นเล็กๆเนี่ยสอดเข้าไปในร่างกายนะคะ ขึ้นไปถึงบริเวณสมอง หลอดเลือดที่มีการโป่งพองอยู่เนี่ยก็นำขดลวดไปขดอยู่ในบริเวณนั้นนะคะ เติมเต็มเข้าไปเพื่อป้องกันการแตกตัวของหลอดเลือดนั่นเองค่ะ วิธีนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็ทำให้คนไข้นั้นฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากทำหัตถการไปแล้วก็ยังต้องมอนิเตอร์อยู่ในห้อง ICU เนี่ย 7-10 วันนะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายไปในห้องปกติเพื่อดูอาการแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายต่อไปค่ะ ทีนี้ประกันแบบไหนที่จะคุ้มครองค่าใช้จ่ายแบบนี้นะคะ AIA Health Happy ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายเนี่ย 5 ล้านบาท น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับ เคสแบบนี้นะคะ และถ้ามี AIA CI Plus ด้วยก็จะมีเงินก้อนออกมาช่วยตอนที่เราไม่มีรายได้นะคะไม่ได้ทำงานก็คือต้องพักฟื้นค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนั้น สถิติของคนที่อายุน้อยๆเนี่ยเป็นความดันสูงเป็นโรคเครียดสะสมเนี่ยมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นอาการ Stroke หรือว่าอาการที่เป็นทุพพลภาพหลังจากเกิดอาการ Stroke ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีสถิติที่คนเป็นอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะ